ค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องณิชาเนญ่า Family วันนี้เราได้งบกี่บาทกันคะ งบ100 บาทนะคะ มาเจอกันที่เซเว่นกันอีกแล้ว วู้วู้วู้ วันนี้ เราจะ มาซื้ออะไรมาดูกันเลย นี่นะคะ โอ้นี่ก็น่ากิน
หนูอยากได้อันนี้แต่หนูไม่รู้มัน
นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ ไหนดูข้างบนบ้างกี่บาท ดูตรงนี้สิช่วยกันดูสิ กี่บาท นี่นะทุกคนอันนี้ สีชมพูสีเขียว นี่ อันนี้กี่บาท เดี๋ยวดูก่อนครับ
50 บาทเลย
อ๋อ นี่อันนี้มาใหม่ อันนี้20 บาท
หนูอยากได้อันเนี้ย อยากได้อันนึงแต่มันแพง
ก็ไม่ต้องเอาสิ นี่นะ แล้วก็มีอันนี้อันใหม่15 บาท นะครับคุณ มาดูกันว่าณิชาจะซื้ออะไรกิน
เอาอัน นี้
อันไหน อันนั้นหาก่อน ไม่ใช่อันนี้มีแต่อันนี้ พวกนั้นไม่ใช่แต่แมกนัม อันไหนอันนี้ใช่ไหมหรือว่าไหนอันนี้ แล้วก็แบบนี้ สีขาว
เอา
นี่นะคะน้องนิชาวันนี้ไหนโชว์กล้องสิ
ขอดูอันอื่นมั่ง ว่ามีอันไหนน่ากินกับอันนั้นไหม
เนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยพวกโมจิเนี่ย หันหน้ามาหากล้องบ้างก็ได้ อันนั้นกี่บาท อันไหนอันนี้นี่35 บาท
มาเอาอันนี้ หนูอยากได้อันนี้
โอ้อันนั้นแมกนัมแพงมากเลย อันนั้นกี่บาทอะนู่น ไมโล ไมโลหรือเปล่า โอวัลติน
หนูอยากได้อันนี้แต่มันไม่มี
เนี่ยอยากได้อย่างเงี้ย
หนูก็อยาก อีช็อกโกแลตโอริโออันนี้มันกี่บาท เราขอดูก่อน
นี่นะ
โอริโอกี่บาท โอกี่บาทอะ
อันนี้25 บาทซื้อไม่ได้30 บาท
โอริโอกี่บาท
นี่โอริโอ35 บาท
ไหนถึงแท่งอ่ะ
แบบแท่งก็35 บาท
เอา
ไหน
อยากเอาชาไข่มุก
พี่หาอัน
หนูเปลี่ยนอันเหรอ
ที่มันน่ากินน่ากิน ไหนเนาะ
พี่หนูเปลี่ยนเป็นอันนี้ช่วยดูราคาหน่อย
อันไหน
เย้
เหมือนพี่เห็นอยู่ฝั่งนี้ แล้วนะคะ นี่เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กัน จ่ายกันมาแล้ว เดี๋ยวพวกเราไปทานกันเลย นี่นะคะ เรามารีวิวกัน น้องได้ไอติมกันมาแล้ว นี่นะคะ ขอบใจ นี่นะคะไม่ใช่ด้วยเหรอ อร่อยไหม หวานหวาน เคลือบช็อกโกแลตแล้วก็ข้างในเป็นไส้ช็อกโกแลต ฝากช่องหน่อยสิ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องณิชาเนญ่า Family
บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ